อันไม่ใช่บ้านเรา
เออ ใช่บั้มเรา โอเค ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะทำการเอ่อ unbox บัม favorite นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้การ์ดใคร หรือว่าในรอบจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วทุกคนก็สำหรับใครที่แบบเพิ่งมาตามหรือว่าอะไรเงี้ย
อยากให้
ก็ เราเคยแกะบั้มไปหลายครั้งแล้ว แล้วทุกๆครั้ง เราก็จะไม่ได้เมนค่ะ <laughs> ใช่ เราเป็นคนแบบไม่ได้เมนนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกผมชินแหละ มา
มีคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะ
อุ้ยแฟนที่ใหม่เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ ทุกคนไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ
พักค่ะ
พักค่ะ
พักค่ะผู้ใดที่คิดอกุศลเช่นนี้ขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นคนไทยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เราเราไม่ใช่สเปคโค้กค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนไม่ได้ชอบผู้หญิง
ใช่ เราไม่ใช่สเปคโค้กค่ะ
แล้วต่อให้เป็นผู้ชายมาก็ไม่สเปคไม่ใช่ไม่ใช่สเปคมาเหมือนกันค่ะ
ใช่โค้กก็ไม่สเปคไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เราแบบว่า เราเกลียดกันนะคะทุกคน
ใช่พวกนี้อยู่กันเพราะผลประโยชน์
อยู่ด้วยกันเพราะว่ารู้จักกันเยอะเกินไปเลยคบไม่ได้ความลับเยอะ
ไม่ใช่ เออเรามีความลับต่อกันเยอะเกินไป
โอเค
มึงแกะแล้วมึงส่งมาแบบว่าดูบั้มก่อนแล้วส่งแบบว่าเดี๋ยวจัดการให้
อีกแล้วอ่ะ มึงห้ามดูก่อนนะ
ไม่ดูก่อน
อุ๊ย ได้ของแถมอีกแล้วโคร้านหนึ่ง ได้กิฟตอกด้วย ได้กิฟตอกด้วย
ได้ frame card อีกแล้วนี่อะไรของมึง
ได้ frame card แล้วก็ได้กิฟตอก กิฟตอกน่ารักจัง แล้วก็อิสไลกับแบบว่าที่ห้อยได้ไทยงกับแจฮยอนขอบคุณค่ะ กิฟตอกสวยจัง
เพราะ ใช่สวยกว่าอันนี้อีกสวยกว่าสวยกว่าอันที่แล้วอีก
กิฟตอกสวยอ่ะกิฟตอกสวยมากเลยอ่ะ
ถ้ามึงไม่ใช้กูจะใช้เองอะ
กูคิดอยู่ว่ากูอาจจะเอาไปแปะ
จะแปะก็ได้เพราะมันแถมทุกอันนะมึงกิบตอกแบบร้านนี้ให้ทุกอันให้
หรอแต่ว่าเอาไปละเพราะว่ากูไม่ค่อยชอบใช้กิฟตอกอยู่แล้ว
ให้เนี่ยให้เวิร์ก
กูพื้นที่
เอาไปลองใช้ก่อนเอาไปลองใช้ก่อน
อืม อ่ะ
เข้าสู่ช่วงบัมไม่ให้แบบแกะแรปออกมาเลยแล้วเดี๋ยวแบบส่งให้
อ๋อ อาราโซโย โอเคค่ะทุกคน
มึงควรแกะให้คนเห็นไหม
นี่นะคะ คือบั้มที่เราได้มา แกเสียงดังอ่ะ โค้ชเราจะไม่เปิดเพลงจริงเหรอ ถ้า ถ้าถ้า
ลิคาสิเปิดก็ลิคาสิ
อ๋อเออว่ะใช่ลิคา เออแต่คราวที่แล้วมันก็อยู่ให้เราจนจบเนาะ
ใช่ที่ส่งคือเออเหมือนแบบ เอส เอ็ม ดูว่ากูควรตัดตอนไหน
เออ เอส เอ็ม อันนี้คือบั้ม
เฮ้ยมีคนบอกว่าให้เอาการ์ดน้องเต้นมาเรียก
favorite นะคะ จริงเหรอ แต่ว่า
แต่ว่า
เต้นจะเรียกหนึ่งสองเจ็ดได้เหรอ
เอ้ยแต่ว่าอันนี้นี่ที่กิมที่กิมเพิ่งส่งมามีนี่ด้วยนี่มีมีมีเจฮยอนมีมีมีโดยองแล้วก็มีเต็น
ไม่เป็นไรหรอกมึง กูรู้สึกว่า
ต่อ
จะเคาะหรือไม่เคาะอ่ะ
ไม่ก็นกอยู่ดี
อืม ค่ะทุกคนเราชินแล้วค่ะเราเป็นมนุษย์เนไม่รักค่ะ Favorite อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากเลยอ่ะชอบอันนี้อ่ะ แล้วก็อันนี้แบบ
อ่ะแกะรับ
เท่ๆทุกคน โอเคค่ะ
ทุกคนพิมพ์ว่าแจฮยอนมาแน่มาพิมพ์มาทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย เมน
เวอร์
มาแน่นะครับมาแน่
เวอร์
นะแกะแรปแล้วส่งมาเลยแกะแรปแล้วส่ง
เฮ้ยที่มุกได้ใจเย็นล่าสุดพอน้องเต้นเหรออ้าว
ลองไหมล่ะลองไหมล่ะ
จริงเหรอ ไม่แต่ว่ามึงไม่
ไม่แต่ว่ามันก็ปิดข้างในไม่ได้เข้าใจเปล่า
อืม ใช่คือฉันนะเป็นมนุษย์แบบเมนไม่รักอยู่แล้วไงเข้าใจปะ
พี่เกียบอกค่ะ
มึงอย่าดูก่อนนะ มึงรู้พร้อมกูนะ ค่ะทุกคนระหว่างนี้เราก็จะอ่านเมน
อ่ะเอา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 หนึ่ง เอา photobook ไปดูก่อนเอา photobook ไปดูก่อนเอา photobook ไปดูก่อน
photobook จะดูด้วยกันปะ
ฟอนต์สวย
ขอสวย
อวยก่อนอวยก่อน
อวยก่อนอวยก่อนหนึ่ง
โอ้ยพ่อ ผู้ใดบนโลกนี้ที่สามารถเอาสันกรามไปหั่นกับผักกาดผักกาดบาร์บีคอนได้ อ่ะเปิดให้คนเขาดูด้วยไว้คนเขาดูด้วยว่าเรามีอะไรอ่ะให้คนเขาดูด้วย
นี่ค่ะ แย่ โอ้ยพ่อ โคกโคกโคก วิน้องแฮร์ดีมากเลยอ่ะ
พ่อหนุ่มญี่ปุ่น <laughs> มันแรงขึ้นไป
อู้พี่ดิว
อุ้ยชอบ
คิม
มึงเฟรมนี้ดีมาก
เฟรมคิมเหรอนี่
แบบด้วยด้วยด้วยแบบ compose ด้วยใดๆ
เออ อู้ วิฉันชอบชอบโพสนี้อ่ะก็ไปทำบ้างได้ปะ
กับเลย
โพสช่องอูดีมากเลยอ่ะ
ถ้าเห็น
เจอแน่
ถ้าเห็นมาทำท่านี้ก็รู้ไว้มาจากจองอู
ไมโครอีฟรู้เลยว่า ค่ะก๊อปมา
<laughs> หรือว่าแฮชานจองอูแฮชาน
จองอูจองอู
โอเค
อุ้ยน้องแฮ
อุ้ยดีจัง
ท โอ้โหกล้ามยูตะนี่มัน ยูตะเหมาะกับใส่เสื้อแขนกุดเนาะ
ใช่ เขากล้ามสวยกล้ามแบบไม่ได้เป็นก้อนขนาดนั้นแต่แบบมันเป็นแต่มัน
ป้า เขาเขาไม่ใช่คนแบบตัวหนาขนาดนั้นไง
ใช่
หุ่นลีนๆหน่อย
<laughs> คุณอาทิตยาได้ ถูกประหารชีวิตเป็นครั้งที่สองด้วยรูปนี้ ด้วยรูปนี้
ทุกคนทำไมคนเราถึงแบบว่า คนเราจะไม่ต้องหล่อขนาดนี้ด้วยหรอคะ หล่อขนาดนี้เพื่อใคร
แล้วแฟนคลับก็พิมพ์มาว่าเหมือนที่หนูบอกพี่แหละค่ะเหมือนที่หนูบอกพี่ทุกวันเลย
อู้พี่จางใส่แว่น
เออรูปนี้เลิศไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เลิศ ชอบนี่ชอบเวลาใจกันแบบเชิดหน้าขึ้นแล้วเห็นตรงนี้มากเลยอะ เออ พ่อหนุ่มอู
อุ้ย้ จองอู
น้องมา
จองอูผมกี่สี
คิดถึงน้องมาร์คจังเลยน้องมาร์คโอ้ป้า ทรงพระเจริญ เออแฮจาน ดีอ่ะ โคก
วันนี้วันพ่อค่ะไหว้พ่อเนาะ
มันพอไปพอ ใช่ค่ะเป็นพระเจ้า
เอายัง
น้องมาอุ๊ยดี
เอายัง
โคยุตาเซเว่น
ไม่ได้เลย ใจกูเนี่ยไม่ได้เลยทนไม่ไหว
ไม่ไหวบัดบอไหวบอได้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 
ทนไม่ไหวเลย มาได้ มาได้โอ้
โอ๊ย
คุณทิตยาได้ถูกประหารชีวิตเป็นครั้งที่สาม
เออ
จากรูปนี้ มีคนบอกว่าขอดูโดยองหน่อยขอดู
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะเราจะหาดูยองให้นะคะ คิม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 อยากได้รูปจึ้งๆอ่ะ
เอออยากได้รูป close up อ่ะโอ้รูปนี้แหละ
อู้ อู้รูปนี้แหละ
รูปนี้แหละรูปนี้แหละ
คิมโดยองค่ะทุกคน
ตีเดียวที่ฉันชอบ
หู
อะไร
ทุกคนอุ้ยพี่เทลติดฟิลเตอร์ด้วย
รู้ไม่เคยรู้สึกว่าอยากเอาดอกพุทธรักษาไหว้ใครนอกจากมาจนถึงพิทยงอ่ะ และพุทธยาได้ถูกประหารชีวิตเป็นครั้งที่สี่ด้วยรูปนี้
โอ้ โหพี่ไดย
ขอดูพี่แทหน่อยมาถึงแทยอนบอกคนละวงอะ
ง น้องหมา โอ้ยแจน สิตายเอาเด้นี่ กูดีใจที่ไซส์บ้ามาแค่นี้มึง ไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่กว่านี้เราจะตายกันหมด
ใช่ไหมไม่ใหญ่ ปื๊บบั้มหน้ามางี้จ้านางกลางแปลง
หู นากาโมโตะ อูน้องแฮท เป็นแบบคอลเลกชันเหมือนถ่ายแบบอันนี้เหมือนกันนะถ่ายแบบแบรนด์เนมอะ
มันมีกี่อันเอาอย่าง
หูมึงมึงมึงเอ้ยมึง
รูปนี้ดิ และคุณทิยาถูกประหารชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากนายจองแจฮยอน
สำเรา แต่รูปนี้ยูตัดก็ดีดูดิ ทุกคนทุกคนก็อยู่กับเราเนาะเราก็นั่งดูเราหวีดน่ารักจัง โอเคครบครบแล้ว
โอเคมีทั้งหมดสี่ชิ้น เอาไม่รู้เรียกว่าอะไรขอขอเรียกเอาที่ขั้นหนังสือก่อนที่ขั้นหนังสือ เหมือนโปสการ์ดเล็กๆ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม ใครเอ่ย
พี่จอนพี่จอน พี่จอนค่ะ
ป๊าป๊าวันพ่อก็ต้องได้พ่อ
อ่าไปพ่อพ่อต้องได้พ่อพุทธรักษา พุทธรักษาหนึ่ง
อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
กัดกลม
ขึ้นแล้วว่าจอนนี่ ข้างหลัง
<laughs> อ้าว
ก็คือได้พี่จอนเฮ้ยคนเมนพี่จอนฉันน่ะ ได้พี่จอน ขอบคุณค่ะนี่ไงวันพ่อไหว้พ่อพุทธรักษามา
Postcard Postcard one two three one two three มึงหล่อชิบหายหล่อชิบหาย
มึงรู้ปะที่กูไม่ยกทันทีอ่ะเพราะกูรู้สึกว่าใบเนี้ยมันต้องมีอะไรอ่ะ
มีอะไรมันหนักมันหนักมัน
มันแบบรู้สึกว่าแบบมันรู้สึกได้ว่าแบบมันมีอะไรอ่ะ
มันหนัก
มึงเข้ามาหากู
ในที่สุดเราก็มีที่หยัดยืน
อย่ายืน
สลัดทิ้งโลกอันคมขื่นล้าหลัง
ขืนล้าหลัง ฝันที่ไม่เคยฝันบองบอง
ไม่ได้เปิด
อ้าวจ๊าบ จ๊าบมาคุยกันหน่อย ทุกคน
จับ จับ อีมาได้ใจฮยอน มาได้ใจฮยอน มาได้ใจฮยอน พูดอีกพูดอีก มาได้ใจฮยอน ใจฮยอนเออ
นี่คือจ๊าบค่ะนี่คือแบบ สวัสดีครับ ผมชื่อจ๊าบ ผมมันชื่อสุจ๊าบ นี่คือจ๊าบค่ะเป็นพี่ชายเจี๊ยบ อืมเป็น member ใหม่
ของห้อง
เออใช่ นี่คือจ๊าบนะคะทุกคนยินดีที่ได้รู้จัก จ๊าบครับ อืม จบไปหมดหน้าที่เหลืออีกใบหนึ่งเหรอ
อ่ะจับ ต่อไป ต่อไป คือการ์ด เอายังเอาไป อึบ
ค่ะการ์ดนะคะสำหรับการ์ดสิ่งที่เราได้ก็คือ
หนึ่งสอง สอง สาม
พี่ไก่ โอ้ยแม่หลุด
จับพี่ทายกพี่ทายกมา พี่ทายกมา พี่ทายกมา หูดมาแบบว่าดูเซ็ตดีดีเอาไงเอาเอาไงเอา
คือแจฮยอนอะคือแจฮยอนอะเป็นเมนเรา คือยอนคือแจฮยอนเป็นเมนเราค่ะส่วนพี่แทยงอะคือเหนือเมนเรา
ยังมีป้าป้ามาอีกเอามีป้าป้า
เออมีพี่จอนอีกเฮ้ย เพราะว่าเรียกว่าอะไรอะที่เราแบบโดนพี่แทยงอะเพราะวันไปคอนเว้ยเราโดนพี่แทยงตกในคอนเลย แบบในคอนเสิร์ตแบบโหพี่แทยงดีมากเลยอะหมายถึงแบบทั้ง perform ทั้งแบบอะไรเลยนะเขาแบบมีเสน่ห์มากเลยอะ
จับ
คนเก่ง
จับ
พี่แทยง
จับ
ทุกคนวันนี้สุดยอดวันนี้ฝันดีแน่นอน
จับ
ปกติเราขอให้หลับไม่ฝันใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราจะฝันถึง
จับ
เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด
มึงจับก็ตอบสนองกูเลยอ่ะอ้าวอีจับ
จ้าบเกลียดมึงแหละ ค่ะแต่ว่าเรายังเหลืออีกบ้ามหนึ่งนะคะเราจะมาดูกันว่าเราจะได้
เหลือปกหนึ่งเหลือเวอร์หนึ่ง
เออเหลือเหลืออีกเวอร์นึงนะคะทุกคน เอาจริงป่ะคุณรู้สึก complete แล้วอะ
จ๊าบคุยกับคน สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ เล็กปกหนึ่ง เอายัง แกะ
แกอยู่ มึงเสียงกูตอนแบบผ่านจ๊าบมันแบบเสียงเล็กมากเลยอะ
แกะอยู่ เราเพลงเราเพลงเราเพลงเอาเราเพลง โฟร์อีฟ หนึ่งท่อน
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า น่ารักว่ะจ๊าบจ๊าบเก่งมากจ๊าบฟังเพลง โฟร์อีฟ ด้วย
จ๊าบ หนูชื่อจ๊าบรู้ไหมนี่ รู้ไหม
อ่ะโค้กแบ่งให้หน่อย
รู้ แป๊บแป๊บ
ทุกคนคะเรายังเหลืออีกเวอร์หนึ่งซึ่งแบบกำลังจะแกะโอเคป่ะ อือฮึ
อืม photobook
photobook คือ
photobook คือ
เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด หูโค้ก
หูคอ
มึงดูมึงดูมึงดู
จะพอแต่คนชอบไอ้โหแอนโอ้ยพอคนหล่อพอคนพอคนมีสไตล์
อืม
เนาะ
โอ้โห
โอ้
จับไม่ต้องพูดตามตลอดก็ได้ ทุกคนเจนดีมากเลยโอ้ยูตา
โอ้โห
รอยสัก
เสื้อสวยจริงโอ้เลยสัก
รอยสัก รอยสักพี่ยูตา โอ้ยคิม
โอ้คิม
ทุกคนค่ะมันแบบโหพี่จอน
เสื้อนี้ดีแบบเหมือนนิตยสาร
ใช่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 เอออันนี้ดูแบบว่าไอ้นี่ขึ้นหน่อยดูเป็นลุคแบบแฟชั่นขึ้นปะอันนี้ดูแบบว่าอะไรกับไม่ใช่ดิ
อันนั้นคือลุคพระเจ้าอ่ะ
อันนี้ formal อันนี้ formal กว่าเอออันแรก
อันนี้ดู casual ขึ้นหน่อย
formal กว่าอันนี้ casual ขึ้นมาหน่อย โหพี่ไทยงโคตรดีเลยอะ โหพี่ไทยงพี่จอน ชอบ makeup พี่จอนจัง อุ้ย สติกเกอร์อู
เฮ้ย้
พอหนุ่มพอหนุ่ม จับ จับหรออ่ะ
จ้าบเราอ่ะ
อีโคค่ะอีโคกหรอเมื่อกี้ หูน้องมาร์คน้องมาร์คน้องมาร์ค
โอ้แต่เสื้อดี
จับ จับอย่าพูดตามได้ไหมอ่ะ
อ่ะไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแหละอ่ะ อีจับมึง หู จองแจฮะ เบ้าหน้าดีมากเลยนะคะทำไมเป็นคนเครื่องหน้าดีขนาดนี้คะ อันนี้ทำไอ้นี่สวยอะ edit อะแบบว่าเนาะ
จริง กราฟิกเนี่ยมองอยู่กราฟิกสวย
เออกราฟิก
เนาะ
หู หู หู
คิม คิม
ทั้งสองเลยอะจังหวะเนี้ยคือแบบคิมก็จึ้งอะ
Oh my god
เราดูแบบแจนอีก ดิ
my god Oh my god
หู พ่อก็คือพ่อไหว้พ่อหรือยังดอกกุหลาบศาสตร์ต้องมาแล้วนะ
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
โหทำไมคิม top form จังวะ
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาชอบ Favorite ที่สุด
อ๋อเออเพลงเขาเนาะ
เออเพลงเขา
เขา center เนาะแต่เหมาะเหมาะกับคิมมากเลยชอบคิมมากตอน Favorite อะ사랑해 널 사랑해 เนี่ยกูชอบเวลาใจยอนเชิดหน้าขึ้นแล้วมีตรงนี้มากเลยอะ กูเขินอะไรไม่รู้แต่กูเขิน사랑해
โอ้ยคิมแบบ
เนาะ คิมเหมาะมากกับแบบบั้มนี้คำนี้อ่ะ
คิมดีอ่ะ เนาะ เนาะ
เนี่ยดูดิ อะไรขนาดนั้นน่ะ อ๋อเมื่อกี้เหมือนมีคนเหมือนเห็นคนถามแต่เราลืมตอบว่าแบบเมนรองคือใคร คิมค่ะ <laughs> คือเราเมนแจฮยอนเมนรองอ่ะคือโดยอง แล้วก็เหนือเมนเป็น พี่ทยงกับเต็นใช่ แต่จริงๆเราคีบวงนะอืมเราเป็นคนคีบวง โอทียี่สิบสามค่ะ มันยังยี่สิบสามอยู่วะมึง
ใช่ยี่สิบสาม
มันยังยี่สิบสามอยู่ไหมอะ เอส เอ็ม อี สัต
อี เอ็ม
เอส เอ็ม อี โอ้โห จิจ้าเปล่าเลยนะ ทำไมจังหวะที่แบบ ไม่ทำไมจังหวะที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบเออพูดอะไรที่มันดูแบบ อืมมันต้องล้อเลียนกูอะ ฮะ
ป้าภูมิใจในตัวหนู
เกลียดมันวะทุกคนดูรูปนี้ ฟิลเตอร์ติดใจยอนด้วยขอโทษนะ
ที่สุด
ที่สุดปะ
ที่สุด
เธอ
สุดปัง ปังประปังปังปี อยู่บายบตี้บอมบอม
หนูรักเขา 사랑해 널 사랑해 หูน้องมาร์ค ตาพอหนุ่มคนอะไรเห็นแค่ตายังหล่อขนาดนี้ เวอร์เนาะ
ถ้าเห็นแค่ยายจะหล่อขนาดไหนถูก้
ถาทันสีถ้าปู่ก็ยากก็อีกเรื่องนึง กูละเหนื่อยจะโอ๊ย
โอ้
เอาอย่างนะจ๊บ
โอ้แต่เสื้อสวยมาก
มึงเอฟเสื้อทุกชุดเลยเนาะ เนี่ยเราชอบเวลาใจยนแบบเชิดหน้าขึ้นอย่างงี้มากเลย แหม ทุกคนค่ะ
ใจร้อนเซ่กูปวดคอ
โห ยูตะ
โอ้ย
art เนาะ
โหจริง คือบ้านวันนี้มันดูเป็นงานแบบงาน
art มากเลยอะ
art มากเลย
งาน art อ้าวนี่ก็เชิดอีกคน
แบบ เหมือนแบบ
อู้โคก
อุ้ยอันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก
ไหนโค
อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก
เขาโคผู้ที่ ในหนึ่งของเจ็ดคนนี้คือใกล้เคียงกับคนที่เป็น main ที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ นายเกือบเอาชนะใจแล้วพ่อหนุ่มญี่ปุ่น
ไปกาโมโตะ
เหลือแค่นายซื้อโตเกียวดิฟ มาให้เรา อืม
ดี โห แล้วมาสองคนน่ะขอโทษนะกูเอาชีวิตตรงไหนดีกูหายใจทางไหนดีมึง
พี่ยงคือ แบบ พระเจ้า
สองคนเนี้ยคือแบบ
นี่คนบอกว่าขอพี่จอนหน่อยสักหนึ่ง
พี่จอนเหรอ พี่จอนออกมาพอดีเลย แต่มันติดฟิลเตอร์แล้วมันไอเนี้ยพี่นี่ลูกนี้นะลูกนี้นะลูกที่ไม่มีปาก
พี่จอนพี่จอนก็จะหวานไปหน่อย
อืมลุคแบบปากสีน้ำตาลค่ะ ดีอ่ะดีมาก
โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่อยู่ในบางกอก
หายใจลำบากน้องมาร์กอีกโอ้ยหายใจลำบากเอาครบแล้ว
โอเค โอเค
เข้าสู่ช่วงเวลาที่เราทุกคนรอคอย
มีสี่ใบเหมือนกัน
ค่ะ
เริ่มเลย ที่ขั้นหนังสือหนึ่ง ไป
ที่อ่านหนังสือนะคะ <laughs> หนึ่งสองสาม
จอง
นายหวัดด
กูว่ามึงได้ครบเผลอๆได้ครบวงเนี่ยนี่
ี โอ้ว่ะได้มีมีมีพี่จอซ้ำคนเดียว เอามาเราเอาการ์ดกลมมาแต่ว่ามึงปิดข้างหลังให้กูด้วย
การใกล้การกลมอันนี้ไม่มีชื่อนะ แต่มันเป็นกลมแบบไม่
กลมแบบกลมใหญ่ใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนู้น
นี่นะคะการ์ดกลมใหญ่นะคะ อ่าซาดังเฮรอยซาดังเฮ เอ้ยจงอูอ๋อคือมันมาคู่กันเหรอทุกอันเหรอ
โจ นี่ว่าไม่นี่ว่า
หรอแต่อันที่แล้วกูก็ได้พี่จอนคู่กันอันนี้ก็ได้จองอูคู่กันนะ
อ่ะพูดคำรู้รบกวน
ค่ะเออใครมีความรู้นะคะ คือเซตอันเนี้ยมันจะแบบมันจะมา
แบบกลมกลมกับที่ขั้นหนังสือมันจะมาเหมือนกันหรอ
เออจงที่คือมันจะมาคู่กันเหรอเพราะว่าอันที่แล้วเราได้พี่จอนสองแล้วก็อันนี้ได้จองอูสอง คือคือมาคู่กันเหรอหรือว่ายังไงแต่เรา happy นะเราเราเราได้ใครเราก็ happy
เราแค่อยากรู้ว่าเป็น pattern เขาหรอ
อืมเราแค่อยากรู้ว่ามันเป็น pattern เหรอเฉย
อ่ะ postcard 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 ฮานา
ๆแป๊บนึงแป๊บนึง
โอม number number เลยนะ
นะ นะ
two เจ็ด
ยูตะ โคก
เราจิบหายเราจิบหาย
ยูตะค่ะอุ้ยชอบอะได้การ์ดไม่ซ้ำอะ happy อะได้ไม่ซ้ำอะได้ไม่ซ้ำ
diverse เวอร์ diverse เวอร์
อะ ยูตะค่ะทุกคน
The last one, the one and only
ใช่ the one and only
the last one ปาบ ปาบปาบปาบ ปาบปาบปาบ
คิดว่าได้ใครคะ
ปาบปาบ
จริงๆได้ใครก็ happy แหละ จริงๆนะ อะยัง มันมาจากอะไรอ่ะ
นิวโดน
มึงเพลงมึง
ไป
อะยัง หนึ่ง จับ นับให้หน่อย
หนึ่ง สอง
มึงนับหนึ่งสองสามทีเดียวก็ได้นะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เร็วไป
หนึ่งสองสาม
จองอู โทษนะคะ ถ้าใครเมนจองอูอ่ะก็คือแบบ
ฟินเวอร์
นี่คือสิ่งที่ฉันได้อ่ะสำหรับจองอูอ่ะ ทุกคน
แท็ก แท็กออดี้หนึ่ง
เทคออดี้หนึ่งใช่ เย
เย้้
ใช่ ค่ะจองอูรักมาก นาย
ก็อิ่มเอิบไปเพราะว่าได้เมมเยอะไม่ไหวแล้วก็มีหน้าใจยอนมาด้วยหนึ่ง
อันนี้คือที่สุด ก็คือจริงๆนะได้แบบ อันเนี้ยไอ้บั้มแรกอะก็คือแบบว่าอิ่มแล้วอะเอาจริง <laughs> ได้เมนกันเดอะเมนอะทุกคน หนูรักเขา หนูจะ support พี่ตลอดไปค่ะ
ไม่เป็นไรก็ไป ลุ้นหนึ่งกับยี่สิบสามเออยี่สิบเอ็ดโอ้ยรู้เศร้า พอไม่พูด
ทำไมยี่สามไม่ได้วะยี่สิบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเรื่องนั้นเลย โอเค ก็วันนี้เสร็จแล้วค่ะสำหรับการทำคอนเทนต์ในวันนี้แค่นั้นเลย แค่นี้เลยค่ะทุกคน ก่อนเราจะจากกันไป <laughs>
อ้าว
อ้าว
กูเกลียดสัตว์ ตำรวจเรียกเหรอวะยังไงเอ่ย
เออ โอเคค่ะทุกคนโอ๊ยมึงกูเขินโอเค <laughs> ดูว่ากูเขิน โอเคค่ะ เราจะจากกันไปแล้วจริงๆนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไร เพราะว่าจะมาแกะบั้มเฉย
ใช่ไหม ใช่ไหม
แจ๊บชื่ออะไร
จ๊าบชื่ออะไร ชื่อจ๊าบครับ จ๊าบ จ๊าบ
ตะโกนทำไมอ่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วจริงๆนะคะทุกคน ให้จ้าบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ใช่จ้าโย จ้าโย
ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย